ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมเร่ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดภายใต้ Love Power Team ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเบนอยากจะมานะคะเคลียร์ mindset บางอย่างให้กับทุกท่านสำหรับท่านที่ต้องการจะทำธุรกิจเครือข่าย แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันจะต้องทำธุรกิจเครือข่ายไปทำไม ธุรกิจเครือข่ายมันดียังไง และธุรกิจเครือข่ายมันจะสามารถทำให้ท่านมีรายได้หลักแสนหลักล้านได้เหมือนอย่างที่คำล่ำลือจริงหรือไม่ ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูก่อนนะคะว่าทำไมเราต้องทำธุรกิจเครือข่ายทำไมเราต้องเลือกศึกษาธุรกิจเครือข่ายนะคะ อันดับแรกค่ะเรามาดูกันก่อนเนาะว่าความต้องการของมนุษย์บนโลกนี้ค่ะ มีอยู่ 5 สิ่ง 5 อย่างที่มนุษย์ต้องการ นั่นก็คือ 1 ค่ะ เราต้องการอาหารค่ะ 2 เราต้องการที่อยู่อาศัย 3 เราต้องการเสื้อผ้า 4 เราต้องการยารักษาโรคและ 5 คือปัจจัยที่จำเป็นมากๆเลย นั่นก็คือปัจจัยของเงินค่ะ เงินคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดณปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเงินนำไปซื้ออาหารได้ เพราะเงินนำไปสร้างที่อยู่อาศัยได้ เพราะเงินซื้อเสื้อผ้าให้เราได้นุ่งห่มได้ และเงินก็เป็นยารักษาโรครักษาชีวิตของเราในยามเจ็บป่วยได้ รักษาชีวิตของคนที่เรารักคนในครอบครัวเราได้ เพราะฉะนั้นเงินค่ะจะบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราได้ มีเงินเพียงตัวเดียวเท่านั้นครอบครัวของเราชีวิตของเราจะสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แล้วคำว่าเงินเนี่ยนะคะบนพื้นฐานของความปลอดภัยของชีวิตเนี่ยเราต้องมีเงินมากน้อยแค่ไหนถึงจะเรียกว่าความปลอดภัย มีผู้รู้ท่านหนึ่งนะคะมีโค้ชท่านหนึ่งพูดเอาไว้กล่าวเอาไว้ได้อย่างน่าฟังมากๆเลย เพราะท่านบอกว่าการที่เราจะมีชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย เราต้องมีเงินในบัญชีที่มากพอ แค่ไหนคะถึงจะเรียกว่ามากพอ โค้ชท่านนี้ท่านบอกว่าอย่างน้อยๆค่ะ เราต้องมีเงินฝากนะคะในบัญชีที่พร้อมใช้พร้อมโอนในช่วงเวลาที่ฉุกเฉิน 5 ล้านขึ้นไป 5 ล้านขึ้นไปค่ะ ถึงจะเรียกว่าเป็นความปลอดภัยนะคะ เป็นเงินสดๆนะ พร้อมที่จะโอนพร้อมที่จะใช้ในคราวฉุกเฉิน และหลายคนบอกว่าฉันไม่มีเงิน 5 ล้าน แต่ฉันก็มีอย่างอื่นที่เป็นทรัพย์สมบัติเป็นมรดก เช่น มีโฉนดที่ดิน มีบ้าน มีรถที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสด คำถามก็คือ ถ้าสมมุติว่าเหตุฉุกเฉินมันเกิดขึ้นภายในเวลาตีหนึ่งตีสองหรือช่วงที่เราต้องการใช้เงินแบบกระทันหัน เราจะเอาโฉนดที่ดิน เราจะเอารถ เราจะเอาบ้าน ไปเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดนั้นมันต้องใช้เวลา โค้ชท่านนี้ท่านก็เลยบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือมีเงินสดพร้อมใช้พร้อมโอนเท่านั้น ไม่ใช่เป็นมรดกนะคะ ไม่ใช่เป็นมรดกหรือไม่ใช่เป็นทรัพย์สินนะคะ ที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดนะ ซึ่งเราสามารถโอนได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะถึงจะเรียกว่าเป็นความปลอดภัยในชีวิต เพราะฉะนั้นหลายๆ คนบอกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันก็ไม่มีสินะลองไปสำรวจในบัญชีของท่านดูนะคะ ว่าตอนนี้มีเงินฝากในบัญชีอยู่เท่าไหร่ ถ้ายังไม่ถึง 5 ล้านแสดงว่าเราอยู่บนพื้นฐานของความไม่ปลอดภัยค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่า แล้วถ้าวันนี้เราไม่มีเงินฝากในบัญชีถึง 5 ล้าน และเราตั้งใจจะเก็บเงินให้ได้ 5 ล้าน เราต้องเก็บเท่าไหร่คะต่อเดือนเราถึงจะมีเงิน 5 ล้านมาดูนะคะ ถ้าสมมติท่านเก็บเดือนละ 10,000 ท่านต้องใช้เวลาถึง 41 ปีถึงจะมีเงิน 5 ล้านค่ะนะคะถ้าเก็บ 1 ปีจะมี120,000ถ้าเก็บ 10 ปีจะมี1,200,000ต้องเก็บถึง 41 ปีถึงจะมีเงิน 5 ล้าน อันนี้เดือนละหมื่นนะคะ แต่ถ้าท่านเก็บเดือนละ 50,000 ค่ะ 1 ปีผ่านไปท่านจะมีเงินเก็บ 600,000 8 ปีกับอีก 4 เดือนท่านถึงจะมีเงิน 5 ล้านค่ะนะแต่ถ้าท่านใดสามารถเก็บเงินได้เดือนละ 100,000นะเบนใช้คำว่าเก็บนะคะ เก็บได้เดือนละ 100,000 1 ปีผ่านไปค่ะ ท่านจะมีเงิน1ล้าน2 4 ปีกับอีก 2 เดือนท่านจะมีเงิน 5 ล้านตามเป้าหมายที่เรากำลังคุยกันอยู่คำถามคือแล้วอาชีพอะไรล่ะคะ ที่จะทำให้เราสามารถเก็บเงินได้เดือนละแสนอ่ะมาดูกันค่ะ อาชีพที่สามารถทำให้เรามีรายได้เดือนละแสนนะคะหนึ่งค่ะ ท่านอาจจะเปิดมินิมาร์ทนะ เปิดเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แต่คำถามก็คือ ถ้าเรามีเงินเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นว่าเราคงมีชีวิตที่ปลอดภัยแล้วแหละ เพราะอะไรคะ เพราะเซเว่นอีเลฟเว่นต้องใช้เงิน 3-5 ล้านนะคะ กับเซเว่น1สาขานะคำถามก็คือเนี่ยนะคะ มันก็ต้องเป็นการลงทุนที่สูงนะคะ มีทำเลต้องดีด้วยนะ ถ้าทำเลไม่ดีก็ไม่สามารถจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ และรายได้ก็ไม่แน่นอนค่ะนะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ามีมินิมาร์ทมีกิจการหลาย ๆ กิจการนะที่เปิดบริการขายของขายสินค้าต่างๆ ต้องปิดตัวลงนะคะเพราะโควิดที่ผ่านมาเนาะมีการล็อกด่านล็อกดาวน์นะคะล็อกความเป็นอยู่ของเรานะทำให้กิจการหลาย ๆ กิจการนี่ซบเซาถึงขั้นปิดตัวเลยทีเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผ่านไปเนาะไม่สามารถจะทำได้นะคะ มาดูอาชีพที่ 2 ค่ะ เปิดร้านทองดีไหมคะเปิดร้านทองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำเลต้องดีลงทุนสูงแล้วก็รายได้ไม่แน่นอนนะคะ และที่สำคัญเราค่ะ เราถ้ามีต้นทุนสูงขนาดนั้นนะคะเราก็คงจะมีชีวิตอยู่บนความปลอดภัยแล้วแหละ เพราะท่านต้องมีเงินฝากเกิน 5 ล้านแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของร้านทองได้นะหรือจะเป็นอาชีพอะไรคะ เปิดร้านอาหารดีไหมคะนะก็เราต้องมีเชฟมือดีใช่ไหมคะลูกค้าเข้ามากินอาหารเราต้องเกิดความติดใจ แล้วกลับมาใช้บริการเราซ้ำอีกหนึ่งค่ะนะมีเชฟฝีมือดี บริการต้องดีนะคะ และก็ต้องมีคนมาใช้บริการในร้านอาหารเรามากพอ เป็นร้านอาหารเล็กๆ ก็ไม่สามารถที่จะมีรายได้เหลือเก็บเกิน 100,000ละค่ะนะคะ เพราะนั้นจะต้องเป็นร้านอาหารที่ใหญ่เท่านั้น ท่านสามารถทำได้ไหมคะตรงนี้ ถ้าท่านใดสามารถทำได้ก็ทำได้เลยนะคะนะหรือจะเปิดอะไรอีกคะเปิดโรงแรมดีไหมเปิดรีสอร์ทดีไหมนะคะเปิดเป็นห้องสัมมนานะคะให้คนมาใช้บริการได้ไหมก็อยู่ดีละค่ะก็ลงทุนสูงทำเลต้องดีแล้วก็รายได้ไม่แน่นอนและตัวเราเองก็ไม่สามารถทำได้ด้วยนะคะหรือจะเป็นอาชีพอะไรดีคะเป็นอาชีพคุณหมอดีไหมคะเป็นคุณหมอศัลยกรรมเป็นทันตแพทย์เป็นจักษุแพทย์นะคะเราสามารถทำได้ไหมคะเราก็ไม่สามารถทำได้เพราะเราไม่ได้เรียนมานะคะหรือจะเป็นอาชีพอะไรคะเป็นดาราเป็นพรีเซนเตอร์ดีไหมคะดาราค่าตัวสูงๆก็มีรายได้หลักแสนหลักล้านได้เช่นกันแต่สำคัญก็คือเราเป็นสิ่งนั้นได้หรือเปล่าก็ไม่สามารถจะเป็นได้ใช่ไหมคะอ่ะและอาชีพอะไรคะที่เราสามารถเป็นได้เกษตรกรเกษตรกรเราสามารถเป็นได้ไหมคะหลายๆคนบอกว่าใช่ใช่เกษตรกรเราสามารถเป็นได้คำถามก็คือแล้วเราต้องปลูกผักกี่ไร่คะกี่ไร่คะเราถึงจะมีรายได้เหลือเก็บเดือนละแสน ก็คือมันไม่ได้เลยใช่ไหมคะอ่ะถ้าสิ่งเหล่านี้เราทำไม่ได้ค่ะมาดูหรือเราจะปลูกยางพาราดีไหมคะ ถ้าเราปลูกยางพาราค่ะ ก็ต้องใช้เวลาประมาณ 4-6 ปีไม่ใช่ 4-6 เดือนนะ 4-6 ปีเราถึงจะมีรายได้นะคะ ได้กรีดยางพาราขายและที่สำคัญค่ะนะคะ ผลผลิตก็ไม่แน่นอนราคาก็ไม่สามารถควบคุมได้ด้วย บางทีราคาสูง บางทีราคาต่ำนะคะ บางปีฝนแล้งบางปีฝนหนักนะก็เกี่ยวเนื่องกับผลผลิตทั้งนั้นเลย หรือใครบอกว่างั้นก็ปลูกมันสำปะหลังสิใช้เวลาน้อยหน่อยเดือนถึง 10 เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว เหมือนกันค่ะไม่ได้แตกต่างจากการปลูกไม้ยืนต้นเลย นั่นก็คือ 1 ค่ะ ผลผลิตไม่แน่นอน ราคาไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศด้วยนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ท่านสามารถทำได้ไหมคะถ้าวันนี้ค่ะท่านเป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตสูงๆจะเปิดกิจการอะไรทำกิจการอะไรก็สามารถทำได้ทั้งนั้น แต่สิ่งที่เบนกำลังสื่อให้ทุกท่านเห็นก็คือว่า ถ้าสมมติวันนี้ค่ะ เราเป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตต่ำๆเคาะดูในกระเป๋าเคาะดูเงินในบัญชีแล้วมีเงินนิดหน่อยเท่านั้นเองในการที่จะลงทุน ถ้าวันนี้ท่านเป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตต่ำมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่เบนอยากจะแนะนำนั่นก็คืออาชีพธุรกิจเครือข่ายค่ะ เพราะอะไรคะเพราะอาชีพนี้ลงทุนน้อยค่ะ และที่สำคัญไม่ว่าเราจะเป็นใครเราก็สามารถทำได้ เราจะรับราชการนะคะ เราจะเป็นคุณครูเป็นคุณหมอ เป็นคุณตำรวจ เป็นนักศึกษาเป็นคุณพ่อบ้าน เป็นคุณแม่บ้าน เป็นคุณตกงาน เป็นคนว่างงานสามารถทำได้หมดนะคะ หรือใครที่นะคะเรียกว่ามีงานประจำทำอยู่แล้ว จะทำเป็นรายได้เสริมก็สามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาที่สูงต่อให้คุณไม่มีความรู้ใดๆเลย ไม่ได้จบการศึกษาใดๆมาเลย ก็สามารถทำได้ อ่านหนังสือไม่เป็นเขียนหนังสือไม่เป็นก็สามารถทำได้เช่นกัน และนี่ค่ะคือธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะมีคนที่อ่านหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่เป็นไม่มีความรู้แต่มีรายได้หลักแสนหลักล้านมาหลายคนแล้วนะคะในประเทศไทย เพราะฉะนั้นอาชีพนี้เป็นอาชีพที่น่าศึกษามากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักอาชีพนี้ นั่นก็คือนักธุรกิจเครือข่ายค่ะ ทีนี้มาดูค่ะสำหรับนักธุรกิจเครือข่ายในส่วนตัวของเบนเองเนี่ยเบนมาจากการเป็นแม่ค้าขายขนมหวานอยู่ตลาดนัดตลาดไนท์และเบนก็พลิกผันตัวเองมาศึกษาเรียนรู้ธุรกิจเครือข่ายค่ะ พัฒนาตัวเองจากระบบสนับสนุนความสำเร็จที่บริษัทนั้นๆมีเบนก็สามารถที่จะสำเร็จได้ใช้เวลาไม่กี่ปีนะคะ และการที่เบนได้ศึกษาธุรกิจเครือข่ายค่ะ มันได้พัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น เบนมีสุขภาพที่ดีขึ้นจากการทานผลิตภัณฑ์ในธุรกิจเครือข่าย เบนมีสภาพการเงินที่ดีขึ้นจากการที่เบนได้ศึกษาและลงมือทำธุรกิจเครือข่าย และนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เบนไม่เคยเดินหนีจากถนนเส้นนี้เลย เพราะอะไรคะ เพราะเบนมีโอกาสได้ท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศด้วยธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ใช้เงินส่วนตัวเลย อาชีพเก่าอาชีพเดิมไม่สามารถให้สิ่งเหล่านี้กับเบนได้ เบนมีโอกาสได้ท่องเที่ยวประเทศจีน ประเทศเวียดนาม ประเทศเกาหลี และอีกหลาย ๆ ประเทศที่เบนมีโอกาสได้ไป เพราะเบนทำธุรกิจเครือข่าย ส่วนในประเทศไทยค่ะเบนไปทั่วทุกภูมิภาคนะคะ ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตก เบนเที่ยวมาทั้งหมดแล้ว ไม่เคยได้นั่งเครื่องบิน เบนก็ได้นั่งเครื่องบินกับธุรกิจเครือข่าย นี่คือธุรกิจเครือข่ายให้เบนได้ทั้งนั้น วันนี้ท่านสนใจจะทำธุรกิจเครือข่ายบ้างหรือยังคะ หลาย ๆ คนบอกว่าก็น่าสนใจศึกษาดูนะ น่าสนใจอยากเรียนรู้ดูนะ แล้วมันจะต้องทำยังไงล่ะ เราจะต้องเริ่มต้นยังไง เบนจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าสำหรับท่านที่กำลังสนใจจะศึกษาธุรกิจเครือข่ายให้ท่านพิจารณาแบบนี้นะคะว่า บริษัทเครือข่ายนั้นๆ มีองค์ประกอบครบ ทั้ง 4 ข้อเหมือนอย่างที่เบนจะเล่านี่หรือเปล่า ถ้าบริษัทไหนมีครบทั้ง 4 ข้อท่านสามารถเข้าไปทำได้เลยค่ะ อันดับแรกค่ะ บริษัทนั้นนะคะเป็นบริษัทที่ดีหรือเปล่า นี่คือข้อหนึ่งสำคัญมากๆเลยคำว่าบริษัทดีมันบ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง1ค่ะ ประสบการณ์ของผู้ก่อตั้งบริษัทอันนี้สำคัญมากๆ ถ้าบริษัทนั้นนะคะผู้ก่อตั้งไม่มีประสบการณ์ในการทำอุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่ายนี้เลย โอกาสจะสำเร็จนั้นน้อยมาก บางคนมีต้นทุนชีวิตที่สูงนะคะ เรียกว่ามีเงินทุนสูงมาเปิดแต่ไม่มีประสบการณ์อันนี้ก็ไม่สามารถไปได้ หรือบางคนประสบการณ์เยอะมากแต่ไม่มีเงินทุนที่มากพอก็ไม่สามารถไปได้ เพราะฉะนั้น2สิ่งนี้จะต้องไปพร้อมกันค่ะ 1 ประสบการณ์บวกเงินทุนในการทำธุรกิจที่มากพอ อันนี้ในแง่ของบริษัทเนาะนะคะที่สำคัญค่ะ บริษัทนั้นค่ะนะคะจะต้องมีอะไรอีกคะจะต้องมีสินค้าที่ดีค่ะนะนอกจากบริษัทจะมีความมั่นคงมากพอนะคะบริษัทนั้นๆจะต้องมีสินค้าที่ดีสามารถเดินตลาดได้ ลูกค้าตอบโจทย์และมียอดซื้อซ้ำได้เยอะนะคะต้องทำให้ลูกค้าสามารถซื้อซ้ำได้จริงนะคะบางบริษัทค่ะทำธุรกิจเครือข่ายแต่เอาสินค้าที่ไม่จำเป็นต้องใช้มาเป็นตัวขับเคลื่อน มันทำให้ลูกค้ามาซื้อแล้วนะคะนักธุรกิจมาซื้อแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อซ้ำอีกเลยนะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นสินค้าที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าบริษัทไหนเป็นสินค้าที่จำเป็นต้องซื้อใช้ทุกอาทิตย์ซื้อใช้ทุกเดือนซื้อใช้กันตลอด อันนี้เขาเรียกว่าสินค้าจำเป็นต้องใช้นะคะบริษัทนั้นจะสามารถไปต่อได้ค่ะนะคะอ่ะสินค้าดีแล้วอะไรต้องดีคะแผนการตลาดต้องดีคุ้มค่าคุ้มทุนกับการขยายตลาด อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ บางบริษัทจ่ายแผนการตลาดน้อย เราก็จะเหนื่อยมาก หรือบางบริษัทจ่ายมาก over เกินไป อันนี้ก็จะเกิดการ overpay ทำให้บริษัทไม่สามารถอยู่ได้เสถียรไม่สามารถอยู่ได้ถาวร เปิดไปปี 2 ปี overpay ไม่สามารถจ่ายได้ก็ปิดบริษัทลง เพราะฉะนั้นแผนการตลาดต้องดีและอยู่ในเงื่อนไขที่สคบคุ้มครอง เราก็จะปลอดภัยกับการทำตลาดค่ะนะอันนี้แผนการตลาดต้องดี และสุดท้ายค่ะ ระบบสนับสนุนความสำเร็จต้องดี อันนี้สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะในการขับเคลื่อนองค์กรค่ะ นอกจากจะมีระบบฝึกอบรมนะคะ มีระบบ training มีระบบสอนให้กับเราเป็นนักธุรกิจที่ดีแล้ว มีระบบสอนให้กับทีมงานของเรานะคะได้มีความรู้สร้างประสบการณ์นะคะไขข้อข้องใจช่วยแก้ไขปัญหาได้ดีแล้วนะคะมันจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยค่ะขับเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่อง และรวมไปจนถึงเครื่องไม้เครื่องมืออำนวยความสะดวกในธุรกิจด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราเรียกรวมๆว่าระบบสนับสนุนความสำเร็จของบริษัทนั้นๆต้องดีค่ะ ถ้าบริษัทไหนมีครบ 4D ท่านสามารถไปทำได้เลย แต่ถ้าวันนี้บริษัทไหนยังมีองค์ประกอบไม่ครบตามที่เบนว่ามาก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ และถ้าท่านใดกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากศึกษาธุรกิจเครือข่ายแล้ว แต่ยังหาบริษัทที่ครบ 4D ตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังหาไม่ได้เลย ถ้ายังหาไม่ได้ค่ะ วันนี้เบนแนะนำค่ะ บริษัทที่เบนทำอยู่ค่ะ บริษัทเมเร่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซึ่งวันนี้บริษัทเมเร่ค่ะ มีองค์ประกอบครบทั้ง 4D ที่เบนกำลังอธิบายนี่เลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากศึกษาเรียนรู้กับบริษัทเมเร่อินเตอร์เนชั่นแนลกับเบนต่อ ท่านสามารถที่จะสอบถามผู้ที่ส่งลิงก์นี้คลิปวิดีโอนี้ให้กับท่านได้เลย ท่านสามารถสอบถามได้เลยค่ะนะคะเขาจะให้ความรู้และเชิญท่านเข้าศึกษาต่อในห้องในฟังก์ชันต่อต่อไป เพื่อให้ท่านได้เรียนรู้ศึกษาจนเข้าใจแล้วค่อยลงมือทำธุรกิจค่ะ ท่านสามารถประสบผลสำเร็จได้แน่นอนค่ะ วิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ได้มาพบเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ